มาเร็ว นี่ทุกคน น้องจะไปแล้ว เฮ้ยวันนี้ผ้าสีชมพู ผ้าสีชมพูไง สวยว่ะ คุณนาย เล่นกล้องไง ไม่ได้ สาคู เดินสวยอ่ะ ฮะคุณนายวันนี้ผ้าพันคอสีชมพู สีชมพูไง อังตังนี่นะ รถส้นดากก็ป๋าซะละ กินเยอะ กินเยอะแล้วขี้เกียจไง สาคู กุลีกุลีกุลี กระเป้งกระเป้งกระเป้ง คุณนายวันนี้มาเดินตอนเย็นไงจ๊ะคุณนายสาคู สาคู มามามาอย่าแวะ แวะได้ขางขาง เติมน้ำมันไง
ลองบอกวิ่งดิ ลองบอกวิ่งดิไปเลยเนาะ สาคูวิ่ง วิ่งเร็ววิ่ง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 
เอ้ย ไอ้สาคูงามบ่ ถามไอ้เขาดู สาคู สาคูเพิ่งมาคุณลุง จำลุงได้เปล่า
ใครเรียกหนดใครเรียก
คุณลุงจำสาคูได้แล้วไปไป ไป เอาเอา คุณนายสาคูแลนนะทุกคน มันนี่ผ่าสีชมพูอังตองได้ผ่าผูกคอเนี่ย
ปล่อยนะ
เฮ้ย
ปล่อยนะ
ไม่ต้องปล่อยหรอก ถามพี่เขาสิสาคูงามบอ ลุงขาคูงามบอ สาคูถามพี่เขาสิหล่อไหม สวยบอ ตากล่องตากล่องนะทุกคน
เฮ้ย สาคูมามีต้องเป็นคนจูงหนูนะไม่ใช่หนูจูง
เขาบอกว่าไอเนี่ยมันจะมาเข้าเวรตลอดมาเข้ากับพลทหารนี่แหละ แล้วเราก็ฝากตังเอาไว้บอกฝากตังเอาไว้ซื้อลูกชิ้นให้หมาด้วยนะ ไปก็ไม่เจอบอกมันเข้าไปนอนแล้วเมื่อคืนมันเข้าเวร เราเลยบอกกับแฟนบอกเราไปนครพนมกันอีกรอบไหมไปดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่า ไปดูซิว่ามันยังอยู่ไหม ไม่สวยเนี่ยชีไม่สวยเนี่ยสิคะแต่รักจังเลยเนี่ย รักสาคูเนี่ยนะใครเจอสาคูนะถ้าหลงไปอ่ะขอสาคูคืนด้วยนะ นะคะ สาคูเขามีตาสองสี สีข้างขวานี่สีดำข้างซ้ายนี่ออกสีฟ้านะคะ สาคูนี่ได้3 เดือนแล้วหมาขี้อ้อนนะคะ
อ้อนเก่งมาก
สาคูคะ บ๊ายบายได้ยัง พรุ่งนี้เจอกันนะคะลูกค้า โอเค
เนี่ย
See you tomorrow you okay bye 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 bye
บ๊ายบายก่อน
bye bye
ยังแท็กไม่เป็น <laughs> บาย
วันหลังไป
ไม่พี่ชายหนูชอบเอาของขึ้นรถแล้วเวลาพี่ชายจะไปเปิดประตูไว้เขาไม่ขึ้นรถ เขารู้เขาอ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายใช่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้วันพุธมาไหมพรุ่งนี้มาไหมคะโอเคนะกินลูกชิ้นไหมคะ
หนูไม่เคยให้ลองกิน
เอาละอย่าให้ลอง
ไม่ให้ดีแล้ว
อย่า
หนูไม่เคยให้
ดีแล้ว
ให้อาหารนั่นแหละดี
ดีดีค่ะถ้าอย่างนั้นอย่าให้กินช็อกโกแลตไหมเอาช็อกโกแลตไหมกินช็อกโกแลตหรือเปล่า เธอสายที่บอกว่าอย่าเอาช็อกโกแลตออกไปนะใครมา